landmark ทำให้ Taliyah level up ไอ้ card set ใหม่เอาเวลา level up นี่เห็นทั้งตัว ไม่ใช่เห็นแค่อะไรก้องเกงก้องแกงแล้วอะ อันเนี้ยลากมาก็สร้างมาสามอัน แล้วก็ยิง ยิงสอง damage แล้วก็ยิงเข้า nexus เสกอีกอันหนึ่งพอพอจบ turn ก็เอา Taliyah กลับมา มาครับต่อเนื่องต่อไปเป็นตาลีบันนะ หรือ Taliyah เนี่ย ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ Taliyah นะเป็นอยู่ในชูริมา จะเป็นค่าได้ห้าได้สองสี่นะ ซึ่ง stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แปลว่าเอฟเฟกต์มันต้องดีแน่นอน เล่นก็คือจะสามารถ Copy Landmark ลงมาเพิ่มได้ แล้วก็ Level Up ก็ต่อเมื่อลง Landmark ครบห้า เอฟเฟกต์ตอนแรกก็เฉยๆนะ โอเคอยู่ แต่ว่าตอน Level Up เนี่ยสุดจ้าบ แล้วก็มี Landmark อันนี้ ซึ่ง จะ cooldown ใช่ไหม ลดลงก็จะกลายเป็น ห้า สี่ โคตรดี โคตรแรงอ่ะ บอกเลย แล้วก็ New Keyword ก็คือ Predict นะ ซึ่งมีการอีกเซตหนึ่งก็เป็นของ Zilean ก็มี Predict ก็เอามารวมกันไปเลยนะ
ก็คือจะมีการ์ดให้เลือกสามอัน แล้วก็เอามาอยู่ top deck นะ
ถ้าเลือก Landmark มาก็จะทำให้เราเนี่ยได้เป็น Elusive ก็เลือกมา เนี่ยก็จะกลายเป็น Elusive ตัวหนานะไอ้ ห้าสามสี่ใช่เออันนี้ก็คือ Summon Rolling Sand แล้วก็จั่วหนึ่งอ่าอันนี้ก็สร้าง sand มาสองอัน อ่าอันนี้ Rolling Sand เป็น landmark อีกแหละ เห็นปะ Taliyah นี่หวบ landmark พูดเยอะเมื่อศัตรูลงตัวนะ จะทำให้มัน จะทำลายอันนี้แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยได้ grant available ก็คือสามารถลากได้ นี่ลงตัวเงินกับตัวทองก็โดน เกี่ยว สองอัน แล้วอันนี้ก็ลง landmark ไปทำให้ Taliyah level up ไอ้ card set ใหม่เอาเวลา level up นี่เห็นทั้งตัว ไม่ใช่เห็นแค่อะไรก้องเกงก้องแกงแล้วอะ อ่ะ play ก็เหมือนกันครับ ก็คือ สร้าง landmark เพิ่มตอนตีดิวสอง ตอนตีปาหินสอง damage ใส่ตัวที่มาบล็อก แล้วก็ถ้าตาย ถ้าตายหรือว่าหายไปก็จะเอาสอง damage เนี่ยเข้า nexus แทน แล้วก็ถ้ามี landmark เนี่ยจะทำอีก สอง ครั้งเพิ่มขึ้น อันนึงสอง damage ใช่ไหมก็เป็น สาม อัน สาม อันอย่างละสอง damage ก็คือหก damage มาดูกัน มันจะอย่างนี้ อันเนี้ยลากมา ก็สร้างมา สาม อัน แล้วก็ยิง ยิงสอง damage แล้วก็ยิงเข้า nexus เนี่ยแหละ Taliyah อันนี้โดนลากไป ก็มีการ์ดใหม่มาก็คือ Ancient Hourglass คล้ายๆซอนยานะ Obliterate Array แล้วก็ Summon Static Statue in a Place ก็คือทำลายตัวเรา แล้วก็ทำให้มันสร้างเป็น landmark ฟิง กลายเป็นอันนี้มา ซึ่งมันก็คือรอ turn หน้า แล้วมันค่อยกลับมาเหมือนเดิม อันเนี้ยคล้ายๆไลท์ป่ะ แล้วก็ลง Taliyah เพื่อเสกอีกอันหนึ่งเพราะพอจบ turn ก็เอา Taliyah กลับมา เอาไปคู่กับ เอาไปคู่กับลิซันดาหรือเปล่า ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าไอ้บ้าอันนี้ก็อ่ะอันนี้ก็สร้างมาสามอัน แล้วถ้ามีตัวบล็อกก็จะโดนตัวบล็อกก่อนนะ แล้วก็ยิงยิง ตูม ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าดูเล่นยากเหมือนกันนะ ใครจะเล่นก็สู้ๆนะ มันคิดเยอะอะไรเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน การ์ดค่าไรห้าสองสี่เอฟเฟกต้องดีแหละ เพราะว่า stat มันแค่นี้ แปลว่าเอฟเฟกมันต้องดี เล่นก็จะ copy landmark มาอีกอันหนึ่ง แล้วก็ level up ก็ตอนลง landmark ครบ ห้า อัน ตอน level up ก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือตอนโจมตีเนี่ยจะดิวสองตัวที่มาบล็อก แล้วก็ถ้ามี landmark ก็จะเพิ่มอีก สอง เม็ด ถ้าไม่มีแล้วมันก็จะเข้า Nexus สอง damage แทน ก็เป็น หก damage spell ของติดตัวของ Taliyah ก็คือ Look at Random ก็คือเอา landmark ขึ้นมา หนึ่งใบ นั่นเองสรุปอ่ะก็คือเลือกจาก สาม อันเนี่ย เลือกมาอันหนึ่ง แล้วก็ Sharpest Stone เป็น Burst Give and Lay หนึ่ง หนึ่ง this round if you summon landmark this game give it บวกสามบวกหนึ่งโอ้แรงนะ ถ้ามี landmark ถ้าเราได้เล่น landmark ไปแล้ว เราจะบวกโจมตีสามเลือดหนึ่งเลยนะ โคตรแรงค่าแรกแค่หนึ่งอะสาย scout ก็คือ play แล้วก็ predict ถ้าเลือก landmark ก็จะทำให้ตัวนี้เป็น elusive นะ stat ก็ดีนะ ค่าได้สาม สอง สี่ หนาอยู่ แล้วก็นี่เป็นน้องหินของเราก็ cooldown สามนะ summon Gummy Rock ก็คือตัวนี้ค่าได้ห้า ถือว่าดีอ่ะ ปล่อยไปเรื่อยๆ มันก็ตัวใหญ่อะเอา Taliyah มาเสกเพิ่มก็โคตรดี เป็น Gummy Rock Bear น่ารักนะ ต่อไปเป็น Desert Naturalist ค่าได้สี่ สอง สี่ stat เท่ากันเลยสองตัวนี้ แต่ Play จะ destroy landmark if it ally summon Gummy Rock เพื่อก็คือสามารถทำลาย landmark ได้ แต่ว่าถ้าเป็นของเราก็จะสร้างไอตัว Gummy Rock มา Salt Sprite นะ landmark cooldown สอง summon ไอตัวนี้อีกเนี่ยค่าได้สี่แต่ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมจากเดิมนั่นก็คือ ถ้าเราลง landmark ไป สี่ อันแล้วในเกมนี้จะ Grant Strongest Ally สอง สอง ก็คือทำให้ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดของเราบวก stat ไป สอง สอง นั่นเอง อีกอันก็คือ Rock Hopper when I summon summon a Rolling Sand ก็คืออันต่อไป Rolling Sand ค่าได้ สอง สาม หนึ่ง ก็ดี ก็แรงดี แต่กันไม่ดี เหมือนกับของ Reforge Raven อะ stat เท่ากัน Unraveled Earth อ่านไม่ออกว่ะ Unraveled Earth เป็น Bird นะ Summon สอง Rolling Rolling Sand แล้วก็จั่วหนึ่ง ก็คืออันนี้ก็คือเวลา อีกฝ่ายลงตัวมาก็จะทำลาย แล้วก็ทำให้เขาติด Grant Available Ancient Hourglass ก็คือ การทำลายตัวของเรา แล้วก็ Summon Static Issue Static Statue ออกมาเป็น landmark นะ cooldown หนึ่งก็คือเมื่อจบ turn ก็เดี๋ยวกลับมา เนี่ยเอฟเฟกคล้ายๆกับในอะไรตั้มๆของลิซันดาเลย เหมือนกันเลยแค่เป็นอันนี้ mana มันน้อยกว่าแล้วอันนั้นเป็นสอง turn อันนี้ turn เดียว อันนี้ใช้กับตัวเราได้อย่างเดียว และอันนี้ก็คือเป็นตอน level up ของ Taliyah ก็คือดิวสองตัวที่มาบล็อก แล้วก็ถ้าไม่มีก็เข้า Nexus Ten Spirits Destroy a Landmark if it Array Summon a Grammy Rock ก็คือของไอตัวนี้นั่นเอง อ่า อันนี้เป็นการ์ดของเซตแบบตัวของซิลเลียนนะซิลเลียนจะอยู่ในชูริมาก็เป็นอันนี้ Ancient Preparation Landmark ก็คือ Play จะ Predict แล้วก็ cooldown สอง Turn Summon Cloaking หนึ่ง ได้ สอง สอง แล้วก็ได้ Predict ด้วย ก็ดี แล้วก็ค่าได้สอง สอง สาม หนาอยู่เล่นจะ Predict Chrono ใช่ไหมนะ ชื่อโคตรยากเลยอ่านเนี่ยโอ้โหเซตนี้ไม่อ่านชื่อแล้วกันนะ ค่าได้สาม สาม สาม ดี Summon จาก Grant Random Array in your deck ก็คือสุ่มสามตัวบวกสาม สามก็ถ้าตัวเยอะก็คือได้ยาก ถ้าตัวน้อยก็โอเค ต้องหาการ์ดที่เล่นกับมัน คาฮิริ student เป็นตอนเป็นนักเรียนเมื่อลงจาก grant หนึ่งหนึ่งถ้าได้ predict ไปแล้ว แล้วตอนค่าลายหกก็อันเนี้ยตอน return คาฮิริได้ fearsome เมื่อลงจะ create copy in your deck จะ copy ตัวนี้เข้า deck แล้วก็ถ้า predict แล้วก็จะ grant array ก็จะทำให้บวก สอง สอง everywhere สำหรับตัวนี้ก็จะแรงหน่อย เนี่ย ตอนเด็กกับตอนโต Preservation Landmark when summon จั่วหนึ่ง cooldown สองจั่วหนึ่งก็คือการ์ดจั่วนี่แหละ แล้วก็ Promising Future เป็น slow นะ Grant an Array Landmark My cooldown complete effect efficiently twice ก็คือทำให้ cooldown หายไป ก็เหมือนกับ skill ของซิลเลียนก็คือลด cooldown ก็คือทำให้ cooldown หาย แล้วก็ทำให้เอฟเฟกติด สอง ครั้ง ซึ่งมันก็สามารถคู่กับ landmark ได้ เอาไปคู่กับลิซันดราได้นะเนี่ย มันทำให้แบบเรียกตัว แปดแปด โอ้เออเอาไปคู่กับลิซันดราได้นะโอ้น่าเล่นป่ะน่าเล่นเอาน่าจะคู่กันนี่แหละลิซันดรากับไอ้การ์ดนี้กับต่างๆนานา ก็ค่อยมาดู และนี่ก็คือการ์ดของเซต Taliyah กับ Predict การ์ดนะ ก็คือเซตของซิลเลียนที่ยังไม่มีซิลเลียนนั่นเอง อันนี้มันมีซิลเลียนนะ มีซิลเลียนให้เห็นอยู่ แต่ว่าไม่เห็น เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นเซตของ Taliyah นะ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าโอเคสวัสดี